สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจาก ฉีดวัคซีนเนาะค่ะ ฉีดวัคซีนอันนี้มันถังอะไรดูไม่รู้เนาะค่ะ <laughs> เจอแล้วนี่ เจอแล้วเห็ดผึ้งหวาน นี่นี่กิบฮันชูเปเตอร์ ปฏิโทมันออกจนเน่าเลยเพื่อนๆเลยดู ดูค่ะนู่นๆๆเห็นบ่จ้ะ สามดอกแฝดนี่หนึ่งดอก นี่อีกดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งสามสี่ห้าหกดอกจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว นี่ หนึ่งดอกโอ้ยฉีดวัคซีนเข็มสายซะด้วยล่ะ หมอเขาอุ้ยนั่น หมอเขาให้เอาโคนไม่เอาโคนเราจะเพื่อนๆฉีดเสร็จโล20กว่านาที30นาที โอ้ยอันนี้เน่านิ่ม นี่ ปาดบักเอฟ ดูสวยอยู่ ขาบรมเร โอ้นี่โอ้ยนี่แมงกินแล้วแมนบอกอุ้ยได้ อู้นอนแมงเจาะ <laughs> นี่สามสหาย บาดใหญ่คักเนาะอุ้ย ดู <laughs> แฝดสาม โอ้ยแฝดสาม แฝดสามค่ะแฝดสาม อยู่ข้างทางเนาะ เขาบอกหากันดีปะ นี่ แฝดสามจ้า เดี๋ยวค่อยไปตัดนะคะ เดี๋ยวไปตัดกับบ้านเอาทำความสะอาดกับบ้าน ว้าวขอถ่ายดันโดนก่อนนะคะสายตามองหาเพื่อนเธอ นู่นเด้อีกดอกนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นแต่เนาะ นี่ โอ้ยเถ่าแล้ว โอ้นี่อุ้ยนั่นเถ่าแล้ว เถ่าแล้วเถ่าแล้วค่ะ ผึ้งหวานนะคะ สายตาหาก่อน โอเคเก็บมาแฮะ เอาใส่ตะกร้าไปเลย ต้องคอยไปทำความสะอาดที่บ้านค่ะ What is that? นิกกะกะ นิกกะกะนะ ปิดก่อน อีกดอกสอง สปริง วันนี้วันที่ 4 นะคะ 4 ตุลา พ.ศ. 65 จ้ะ ปึ๊บ นี่ดอกเก็บไม่เห็น ผึ้งหวาน ทางนี้เริ่มออกแล้วค่ะ อู้ แพพี แพพี แต่บ่เอาดอกค่ะ ดอกก็โอเค ใช้ได้อยู่ แพพีอีกจ้ะ สองดอกน้อยๆ เกือบบ่เห็น สองดอก นี่ ว้าว เขาบ่มากันติหลัง พาด แม่เจ้า พาด ดู ว้าว อุ้ย เจ้าของ โอ๊ย นั่นนั่นนั่น หมอเขาไม่ให้ใช้มือ ตอนแรกว่าจะฉีดแขนขวา ปาด เพื่อนสวยจ้ะ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน มันไม่มืดเลย แดดวันนี้ โอเค นี่ค่ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ สองดอก <coughs> นี่ เบ้อเร่อเลย เอา จะทำไงล่ะ เต็มมือละงานนี่ โอ้ เก็บเหยียบด้วยนี่ เดี๋ยว นี่ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ แพพิส เหยียบเหยียบ ดูเพื่อนๆ ใหญ่มาก นึกว่าจะบ่ทันคน อุ้ย ดีนะ มาป่านี่ โอ้ย แต่ว่ารังผึ้งมันเหลืองเลย แต่ก็เอาได้จุ แบบนี้เดี๋ยวจะไปเอาอบนะคะ นี่สวย เจ้าของบ่ ข่อยย่านเจ้าของนั่นนะ โอ้ บ่แม่นเจ้าของ ดู เต็ม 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 นึกว่าจะไม่ได้นะคะ โอ้ย ใหญ่ บลัมบลัม คลิกคลิกว่าซาน ดอก มีคุยไหม ว้าย โอ้ย โอ้ย เสียดายทำไมมา มีคุยบ่ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่ป่านี่ นี่ค่ะ สุดยอดเนาะ ดอกกำลังงาม อุ้ย เจ้าของ เจ้าของเต็มหมวกเลยว่าปูนๆ ว่าซั่น เอียดอกหนึ่ง ว้าว สุดยอด ได้แล้ว สามๆ กำลังงาม จ้า ไอ้นะ เก็บผ่านไป นี่ โอ้ ดอกใหญ่จนสายตามองหา อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ฮิฮิฮิ สุดยอด ว้าว อยู่ข้างทาง แต่ว่าเดี๋ยวไปเอาฟองน้ำเขาออกเนาะค่ะ นี่ ว้าว สุดยอดค่ะ สุดยอด ผึ้งหวานเริ่มออกแล้วจ้า แดดวันนี้แดดดีจ้ะ โอ้ย ปะติโท อยู่ข้างทาง โอ้ ฉันจะไปแล้วบาด อุ้ย หนอน เจ้าของ เจ้าของหลายแท้ๆ เนาะ ปาดโธ่ ใหญ่เด้อ ใหญ่คือกันเด้อพี่น้อง หมานวันนี้หมานแท้ๆ อุ้ย ขาขาวๆ รุ่นนี้ไป เอาไปอบค่ะ ดู ว้าว สุดยอด เห็ดอะไร อุ้ย เห็ดร่มค่ะ เห็ดร่ม เห็ดร่ม เอาดอกจ้า เห็ดร่ม ผึ้งเลือด ผึ้งเลือดจ้า ปาด ผึ้งเลือดดอกสวยๆ แต่ไม่เอาจ้ะ เอาไว้ คิดว่าเห็ดผึ้งอยู่แถวๆ นี้แหละค่ะ ถ้าเห็ดผึ้งเลือดอยู่เนาะค่ะ สวย ปาด พาราโซล พาราโซล บานแล้วจ้ะ กินไม่ได้ ถ้าบานๆ อย่างงี้แก่แซ่บบ่แซ่บ อุ้ย เจอเห็ดผึ้งร่ม อุ้ย เสียดาย อุ้ย นั่น เฒ่าแล้ว <laughs> เห็ดไข่มุก ปูด โดนหนอนเจาะซะเกลี้ยมเลย สวยอะ ดอกเนี้ย สวยสวย อุ้ย สวยมาก ไข่มุกจ้ะ เจ้าของ เจ้าของ เนี่ย ถ้ามีแหวนวงแหวนอย่างงี้กินได้เนาะค่ะเพื่อนๆ ปาด ขาสวยมาก ดูดอก ดอก ดอก ชมพู ดอกสีชมพูค่ะ ดู สวยมาก เห็ดไข่มุก โอ้ สองดอก สองดอก สามดอก เน่ามาแล้ว เห็ดพาราโซล เห็ดร่ม ปืด ตาลเอาไปเจียวเนาะค่ะ ตำแจ่วแซ่บ โอ้ย สุดยอด โอเคค่ะ ดูสวย เห็ด นี่บรรยากาศ โอ้ย หมานเด้วันนี้ ได้ผึ้ง นี่อีกพาราโซล โอ้ย ถ้าบานหลายก็บ่เอาหรอกค่ะ อยู่ข้างทางเห็ดก็ได้ ลอดตาไปค่ะ ก็ดีเหมือนกัน <laughs> เนี่ย ดอกนี่ใหญ่ดี เบ้อเริ่มเลย ขาก็พอโอเคอยู่ เอาไปอบ Backofen เอาไปอบจ้า ตัดออกเยอะๆ เพราะมันดำ แมงกินเหลืองด้วย ขาเหลืองด้วยค่ะ เยี่ย สุดยอด สวยค่ะ เดี๋ยวเอาไปเล็มกับบ้านต่อค่ะ เจ้าของเยอะ อ๋อ ดูเจ้าของก่อน สวย ที่ตัดออกเยอะๆ คือมันเหลียงด้วยจ้ะ หมานวันอังคารที่ 4 ตุลาคม ก็ไปบ้านไปเล็มต่อ นั่งนานบ่ได้ อู้ ขาไปหมด แต่ก็ยังได้อยู่ โอ้ ขา เฮ้ย อุ้ย นิ่ม ขานิ่ม แมงกิน <laughs> แมงจอง เธอจะเอาฉันไปไหนวะสัน เก็ดมัน เห็ดมันออกนานแล้ว มันขามันก็จะเชิงแบบกวงๆ ฝ่อๆ เนาะค่ะ ต้องตัดเยอะๆ เข้าใจนะคะ เดี๋ยวไปเล็มกับบ้านต่อจ้ะ สวย อันนี้เห็ดแพรเพส อันนี้ก็ตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปบ้านไปเล็มเลาะข้างออก เนี่ย เนี่ย โอเค แค่นี้แหละ ตัวนี้ก็พรึด โอ้ย ขาเอาไม่ได้นะคะ บวมๆ ได้แต่ดอก มันอมน้ำจ้ะ จริงๆ เห็นแต่พี่ ทุกคน พี่ๆ น้องๆ ยายตาเปิ้นว่า ขออภัยเด้อ ตัดหลายๆ ขาอมน้ำจริงๆ แล้วก็เป็นแมง เอาไม่ได้ สวย ปาทิโท แฝดสาม <laughs> เห็นไหมนะ ต้องตัดออกเยอะๆ เนี่ย โอเคอยู่ ตรงนี้ แข็ง แข็งแล้วก็หนอนดำ หนอนเหลือง เดี๋ยวไปบ้านไปเล็มเอา สวยบ่จ้ะ <laughs> โอเค เผา เผา พาราโซนจ้า ไปบ้านด้วยไหม เอาไปด้วย เอาไปป่นพริก แซ่บ ว้าว สองดอก ว้า เจ้าของ เห็ดขาแดง โอ้ย เอาไม่ได้ แก่ละ ดอกนี้ได้อยู่ เนี่ย ขาแดง แซ่บ เฮ้ย ขาแดง ขาแดง หลังแดง ขาแดง เห็ดอะไรเอ่ย หลากหลายจังเลยดู <laughs> ธรรมชาติมันช่วยหยุดเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดินเหนื่อยละ ขอปิดคลิป ถ้าเจอเห็ดก็จะถ่ายให้ดูเนาะค่ะ ได้เหลือเวลาหนึ่ง อาจจะต้ม หรือว่าเอาไปอบก็ค่อยดูก่อนเนาะค่ะ โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยค่ะเนาะ วันนี้หมานๆ จ้า บายบาย ไปละค่ะ แดด 4-5 โมงละ จะ 6 โมงแล้วค่ะ ยังแดดอยู่จ้ะ บายบาย ไปละ